บีเป็นสิวมาจะปีแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้หน้าบีดีขึ้นมากๆเลยดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เพราะว่าสิวอักเสบอะไม่ค่อยมีแล้วที่เหลือที่จะเห็นในชัดก็คือจะเป็นรอยดำรอยแดงแบบนี้ค่ะบีก็เลยตัดสินใจซื้อเซตรักษาสิวมาใช้นะคะ ก็จะมีค่ะ จะมีสามตัวนี้ที่บีใช้นะคะ ตัวนี้บีขอบอกว่าเด็ดมากๆ ตัวเด็ดในการรักษาสิวเลยนะคะทุกคนตัวนี้ค่ะไบโอไมล์ค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทเอง ตัวนี้เขาจะช่วยลดอาการระคายเคืองกันแสบกันคันนะคะ คนที่เป็นสิวสเตียรอยด์ติดสารมาค่ะ จะช่วยบรรเทาได้ดีมากๆ สิวผดผื่นสิวเหือหนักๆเหมือนบีแบบนี้ค่ะ ช่วยได้ดีมากๆเลย
แป้งใช้ครีมหน้าขาวยี่ห้อหนึ่งนะคะตอนใช้หน้าก็ขาวแหละแต่พอหยุดใช้สิวเห่อขึ้นเต็มหน้าเลยนะคะ แป้งก็ลองใช้เซตรักษาสิวนะคะ จนตอนนี้แป้งใช้ไปสองปีแล้วค่ะ จนตอนนี้หน้าดีดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ก็คือเหลือแต่รอยสิวนะคะ ตอนนี้ก็หน้าแข็งแรงขึ้นมากๆนะคะ ในการรักษาแป้งก็จะใช้สามตัวนี้นะคะ
จากตอนแรกนะคะ เป็นแบบ หนักมากสิวบวม ตรงนี้บวมหมดเลยค่ะ บวมหมด ตอนนี้ยุบลงมาเหลือแต่รอยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ยังเป็นสิวอักเสบ คือมีสามตัวช่วยของกุ้งนะคะ ที่ใช้เป็นประจำ
ตอนนั้นนะคะ ที่ลุงสิวติดสารลุงใช้ตัวไหนบ้างแล้วลุงหายนะคะ ตอนนี้ลุงเป็นสิวแค่เม็ดเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลุงเป็นประจำเดือนค่ะทุกคน นี่แหละจ้าเซตของเป็นสิวนะคะ ที่ลุงใช้ประจำนะคะสำหรับสิวติดสารนะคะ ตอนนี้ผิวลุงดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเซตนี้เลย
อ๋ออะแต่ก่อนอะเป็นสิวสเตียรอยด์คือสิวติดสารสเตียรอยด์อะนะคะเนี่ยอ๋อใช้สามตัวเนี้ยตอนที่อ๋อซื้อมาครั้งแรกแล้วก็ลองใช้ครั้งแรกนะคะจนแบบว่าประมาณ สามถึงสี่ เดือนอะสิวอ๋ออะเริ่มยุบเริ่มน้อยลงแล้วก็สิวใหม่ไม่ขึ้นถ้าใช้ทั้งหมดรวมๆที่หน้าอ๋อหายนะก็ประมาณปีอะค่ะปีกว่าๆที่หน้าหายเลย
พอเราได้รู้ว่าการที่เราแพ้ครีมอะรสชาติของการแพ้ครีมอะมันเป็นยังไง โอ้มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ไม่อยากใช้ชีวิตอยู่เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่ามีแต่คนทัก พอเราได้ลองตัวของแบรนด์ EVE'S นะคะทุกคน ใช้กับเซตรักษาสิวตัวนี้นะคะ มาทั้งหมด สาม เดือนกว่าๆค่ะ จนสิวแบบ สิวยุบสิวหายสิวแบบ ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ใครนะคะที่รู้สึกว่ากลัวเหลือเกินแบบยังไม่กล้าเปิดใจนะคะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะคะ ให้อีฟได้คอยได้ได้ดูแลผิวให้กับทุกคนนะคะ อยากจะบอกว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าของของเขานะคะ มีแต่สารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย